สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ ดาวที่ร้อยเรียงอยู่เนี่ยบนกระดานเนี่ยครับ เป็นดาวที่สมผุดณวันที่ 15 พฤษภาคมปี 65 นี่นะครับ และในส่วนคลิปนี้ ผมจะทายลัคนาราศีมิถุนนะครับ มาเริ่มกันเลย มาดูซิเจ้าชะตาไปอยู่ตรงไหนนะช่วงนี้ ราศีมิถุนเนี่ยมีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะฮะแทนค่าด้วยหมายเลข4ตอนนี้เขาไปอยู่ไหนนั่น ไปอยู่ภพลาภะนั่นไปอยู่ภพดีซะด้วยไปอยู่ภพดีซะด้วย ลาภะคืออะไรลาภะก็คือลาภผลนะครับ ก็แสดงว่าช่วงนี้ เจ้าชะตาไปหาลาภหาผล นะครับ ได้ไหม ได้ เพราะอะไร เพราะดาวไม่เสีย ดาวไม่เสียมาก <laughs> ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่เสียทีเดียวเอ๊ะไม่เสียมากคือยังไงอาจารย์ จะว่าตรงนี้นะครับผม ตรงเนี้ย เป็นนิด นะฮะเป็นนิด ที่มีน พอมา ราศีเมษนะครับ เขา จะเป็นนิดของอุจจาภิมุขนะครับ นิดของอุจจาภิมุขนะฮะ ก็มีความ อ่อนแอ นิดหนึ่ง แถมดาวพุธเนี่ย เป็นดาวธาตุน้ำ น้ำไปอยู่ในเรือนไฟ เรือนไฟเขาใหญ่กว่าน้ำที่เป็นดาวมากครับเรือนคืออวกาศคือห้วงของอวกาศเนี้ย แต่ดาวก็คือดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งอยู่ในอวกาศซึ่งมันเล็กมากถ้าเทียบกันเนาะ ฉะนั้น ไฟของราศี ก็จะเผาผลาญ น้ำที่อยู่ในดวงดาวนั้นนะฮะแล้วตัวเองก็กำลังน้อยก็ยิ่งคือกำลังเยอะก็สู้ไม่ไหวหรอก และยิ่งกำลังน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึง ฉะนั้น ลาภผลที่ได้มาเนี่ย ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทายอย่างนั้นไม่ใช่ว่าทายว่าไม่ได้ได้ แต่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะฮะ อาจจะได้สัก 60% อะไรอย่างดีนะ60นะ100หักภาษี40อะไรเงี้ยเหลือ60ไอ้ยังดี ก็ยังได้อ่ะ ยังอยู่ครึ่งๆก็ยังดีด้วยซ้ำไปนะครับประมาณนั้นอ่ะก็คือไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ไหมได้นะครับ ได้ลาภได้ผลนะฮะ มิถุนในช่วงพฤษภาปี65ยังไงก็ต้องทายว่าได้ลาภได้ผล ทีนี้เขาอยู่กับใครอ่ะเขาอยู่กับราหู นะฮะ อยู่กับราหู ราหูมาจากไหน ราหูมาจากภพที่9ราศีกุม ภพที่9ก็คือสุภะ สุภะคืออะไรสุภะคือความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศได้ทั้งนั้นทายได้ เรือนดี มาสู่เรือนดี ยังไงก็ต้องทายดีครับยังไงก็ต้องทายดี ก็อาจจะได้ลาภผลจากต่างถิ่นแดนไกล อาจจะได้ลาภผลนะฮะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ และมีความสำเร็จด้วยก็แสดงว่าสำเร็จในลาภในผลก็ต้องทายว่าได้แต่มันขัด ธาตุขัดราศีกันสักนิดนึงก็ได้น้อยลงมาหน่อยนึงก็อย่างดีอะได้อะนะ ให้มันได้เถอะให้มันได้เถอะ ยังไงก็ดีนะครับ แล้วเจ้าเรือนท่านไปไหนอะ ราศีเมษ ต้องดูเจ้าเรือนด้วยเจ้าเรือนไปไหนเจ้าเรือนถ้าเจ้าเรือนไปตกไม่ดีอันนี้ก็ต้องทายอีกแบบนี่ดูเจ้าเรือนไปไหน เจ้าเรือนไปสุภะสุภะไปลาภผลลาภผลไปสำเร็จสำเร็จไปลาภผล และสำเร็จสำเร็จยังไปอยู่ลาภผลไปอยู่สำเร็จแล้วเป็นยังไง ลมอยู่ธาตุลมถูกที่ถูกทาง อันนี้ทายได้เลยว่า ได้ แต่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้นเอง สรุปว่ากลางเดือนพฤษภาเนี่ย ตลอด เดือนพฤษภาก็ว่าได้ เจ้าชะตาราศีมิถุน มีเกณฑ์ได้ลาภได้ผลครับ มีเกณฑ์ได้ลาภได้ผล ซื้อลอตเตอรี่เหรอก็ไม่ใช่อย่างนั้นมั้งไม่รู้เหมือนกันไหนไปหาสิไปหาดูว่า เจ้าชะตาเนี่ย เอามาจากไหนล่ะลาภผลมันต้องดูเป็นรูปธรรมสักหน่อยหนึ่งว่ามาทายกัน ลาภผลลาภผล อาจารย์โม อาจเป็นไปได้ไหนไปดูดิ คนเราเนี่ยลาภผลมันจะมาจากไหนอันดับแรกก็ต้องมาจากงาน ไปดูงานกันไปดูที่งานเป็นยังไง งานคือราศีมีนภพที่10เนี่ยงานการเนี่ย กรรมะคือการกระทำการงาน ดาวการงานอยู่ไหนดาวการงานเป็นเกษตราธิบดีบะ เกษตรคืออะไรอ่ะเกษตรคือมั่นคง ได้บ่อยๆได้เป็นประจำนี่เกษตรเป็นอย่างนี้เขาให้กันอย่างนี้ให้บ่อยๆให้เป็นประจำให้แน่ๆให้มั่นคงนะครับ ก็แสดงว่า เจ้าชะตาจะทำงาน อะไรสักชิ้นหนึ่ง ทำให้เกิดลาภผลนะมันมีแล้วเริ่มมีเขาแล้วมาจากไหนเงินมาจากไหน ในภพลาภผลนะใครในภพการงานใครอยู่ด้วยเนี่ยดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นใครดาวศุกร์มาจากราศีตุลครับราศีตุลคืออะไร ความยินดี ความยินดีใหม่ๆนะ บุตรบริวาร ก็ได้นะครับ ความรักใหม่ๆ ก็ยังได้ทายได้หลายหลายหลายหน้าเลยนะครับในเรื่องของ ปุตตะในภพปุตตะภพที่5เนี่ยซึ่งเป็นภพที่ดี ปุตตะ ไปการงาน อาจจะมีงานชิ้นใหม่ๆมาให้เจ้าชะตาทำทายอย่างนี้ก็ไม่ผิดกติกานะครับถูกเรือนกันอย่างมากเลยถ้าทายกันอย่างนี้ เจ้าชะตาอาจมี งานชิ้นใหม่ๆเป็นจ็อบใหม่ๆมาทำให้เกิดลาภผล ก็ทายอย่างนั้นได้ครับ แล้วพระรหัสมาจากไหนอีกเรือนหนึ่งพระรหัสมาจากราศีธนู หมายถึง อะไรราศีธนู หมายถึงคู่ครอง คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเป็นเกษตร อาจทายได้ว่า ท่านได้ร่วมงาน อะไรใหม่ๆ กับหุ้นส่วนใหม่ๆก็ได้ กับหุ้นส่วนใหม่ๆทำให้เกิดมีลาภผลขึ้นมาเห็นไหมเริ่มมีเข้าๆแล้วนะเงินมาจากไหน ก็แสดงว่ากลางเดือนพฤษภาเนี่ยท่านอาจจะไปรับจ็อบอะไรมาสักจ็อบหนึ่ง และจ็อบนั้นก็สำเร็จเพราะอะไรเพราะสุภะคือสำเร็จสำเร็จเป็นเกษตรสำเร็จแน่ๆสำเร็จแน่ๆนะ ลาภผลแลกเรือนกันมีกำลังมหาศาลเลยคราวนี้ กำลังเนี่ยน้องๆเกษตราธิบดีเลยนะเวลาเขาแลกเรือนกันนะครับแลกเรือนไปเกษตรกันเธอไปอยู่บ้านฉันฉันไปอยู่บ้านเธอ เธอเป็นภพเรือนที่ดีมาอยู่บ้านภพเรือนที่ดีเธอก็เหมือนกันเธอมาจากบ้านภพเรือนที่ดีแล้วมาอยู่ภพเรือนที่ดี <coughs> ก็แสดงว่าเรือนดีสู่เรือนดี ก็ต้องทายดีเท่านั้นครับทายเสียไม่ได้เลยนะฮะ ถูกธาตุกันด้วย ลมไปอยู่ธาตุไฟลมมาอยู่ธาตุลม ไม่ผิดที่ผิดทางอีกต่างหากด้วย ภพเรือนดีธาตุดี ทายดีเท่านั้นครับทายเสียไม่ได้เลยครับ นะฮะ แล้วในภพลาภะเนี่ย ต่อให้มีกาลกินีนะครับ ยังได้เลยผมเจอเจ้าชะตามาหลายท่านแล้ว กาลีสถิตลาภะ มีผลครับมีผลนิดนึง นิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆยังไงยังทายได้อยู่เลยแล้วได้จริงๆเขาได้จริงๆอ่ะ เขาได้จริงๆเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆ อันนี้เรามาทายก็ต้องเลยทายแบบตามที่ ตัวเองได้ประสบมาจาก เจ้าชะตาจริง นะครับยังไงก็ได้ งานการตรงเนี้ย เป็นเกษตร นะครับยังไงก็ได้เนี่ยภพเรือนดี มาสู่ภพเรือนดีนะครับยังไงก็ต้องทายได้ แต่มีจะจุดเสียอยู่นิดนึงเท่านั้นในเดือนนี้ก็คือ ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มาจากไหนอ่ะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะตก วินาศ วินาศคือความเสียหายสาชะคือญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และที่สำคัญคือการติดต่อนะครับ ซึ่งการติดต่อเนี่ยก็คือติดต่อใกล้ๆด้วยนะไม่ได้ติดต่ออะไรที่มันไกลเลยนะ ติดต่อใกล้ๆติดต่อใกล้ๆเกี่ยวกับอะไรติดต่อใกล้ๆเกี่ยวกับสัญญาเพราะว่าดาวประจำตัวท่านน่ะเป็นดาวพุธดาวพุธยังหมายถึง สัญญาเอกสารสัญญาได้ด้วย อาจจะเสียหายด้านการติดต่อเอกสารสัญญา นะครับผมอาจจะเสียหาย ด้านการติดต่อ เอกสารสัญญา แล้วดาวพุธยังมีความหมายดาวอีกอย่างหนึ่งว่า วาจาคำพูดนะฮะ อาจติดต่ออะไรและใช้คำพูดที่ ทำให้ เกิดความเสียหายอันนี้ทายได้เลยเพราะว่าพุธเขาอยู่ผิดที่เนี่ย ทายดีได้ครึ่งเดียวต้องมีอะไรแย่ๆติดนิดนึงนะครับ ติดต่อเสียหายด้านเอกสารสัญญาตอนนี้ถ้าติดต่อแล้วจะมีเอกสารสัญญาดูให้ดีนะครับ มองให้ลึกอ่านให้ชัดเจนตีความในสัญญาให้ชัดเจนถึงลงนามนะครับ นะฮะอย่าลงนามอะไรง่ายๆเพราะว่า ดาวยังเดินผิดธาตุอยู่นะฮะเดี๋ยวพอเดือนหน้า ดาวพุธไปอยู่ธาตุเนี้ย ก็อาจจะเสียหายอีกด้วยนะครับช่วงนี้มีแววเสียหายสองเรือติดกันเลยนะฮะมิถุนนะครับ คำพูดคำจาอาจเกิดความเสียหาย คำพูดคำจาที่ไปติดต่องานเพราะนี่ติดต่อใช่ไหม คำพูดคำจาติดต่อไปเนี่ย ระวังความเสียหาย ติดต่อเอกสารสัญญา ระวังเสียหายเหมือนกันในช่วง พฤษภา ลามไปถึงมิถุนาด้วยซ้ำลามไปถึงมิถุนาด้วยซ้ำ นะครับผมลามไปถึงมิถุนาด้วย อันนี้ไม่ต้องเป็นกาลีเลยนะเพราะถ้ากาลีอ่ะ ตกอาทิตย์ตกตนุรักษ์เนี่ย ทายว่าเสียเยอะนะครับถ้ากาลีเนี่ย ถ้าเป็นเดชเป็นสี อาจจะเสมอทุน <laughs> ทายได้แค่เสมอทุนไม่ทายได้ด้วยนะ เพราะว่าตกอย่างเนี้ยทายแค่เสมอทุนครับ นะฮะ ติดต่อเอกสารสัญญาหรือว่าพูดจาเกี่ยวกับธุรกิจอะไรเงี้ย อาจเสียหายได้ เต็มที่จะเสมอทุนเพราะว่าดาวเขาอยู่อย่างนี้นี่ ดาวอยู่อย่างเนี้ยต้องดูนิดนึงครับระวังเอกสารสัญญาและวาจาในคำพูดในการติดต่อนะฮะพูดอะไรออกไปอาจเสียหายได้นะระวังนะ ส่วนการงานเนี่ย ถ้าการงานเป็นกาลกินีเนี่ยครับ ก็ ตีเสียหายได้เหมือนกันนะครับหรือ ร่วมกับดาวพุธดาวพุธอาจเป็นกาลกินีก็จะตีว่า มีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายได้เหมือนกัน แต่ยังไงลาภผลก็ต้องได้เพราะว่าเสียหายอาจจะแก้ไขได้ เพราะลาภผลตรงเนี้ย ตีว่ายังไงก็ต้องได้ มากน้อยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ลาภผลยังไงก็ต้องน้อยครับตีว่าน้อยเพราะว่า มันได้อะตามเรือนมันได้แต่มัน ขัดตรงที่ว่าพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ย มีข้อเขาเรียกมีจุดเสียนิดนึงนะครับแล้วที่สำคัญให้ระวังเรื่องวาจา เพราะอะไรเพราะราหูกับพุธเนี่ย เป็นคู่วิวาทะกันมากุมกันอยู่เนี่ย อาจใช้วาจาที่ เสียหายได้ อาจใช้วาจาเกิดความเสียหายกับวาจาได้วาจาเกิดความเสียไปพูดแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายแก่เจ้าชะตาต้องพูดอย่างนี้ นะฮะ เมื่อใช้วาจาแล้ว ทำให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าชะตาได้ต้องระวังฮะ พุธ กับราหู คู่ศัตรู ไม่มีวันดีกันเลยดีกันยากมากเลยคู่นี้ ถ้าอยากรู้ลึกนะว่าเขาไม่ดีกันตรงไหนเนี่ย ไปดูคลิปของผมมีครับทายตามดาวอะนิทานดาวที่เกี่ยวกับราหูและพุธ <coughs> ตรงนั้นน่ะจะได้ เสาร์กับ จันทร์ด้วยซ้ำไปอันนี้ดาวจันทร์ไม่มีนะเลข2เห็นไหมจะไม่มีเลข2เพราะอะไร เพราะดาวจันทร์เนี่ย2วันเคลื่อนที2วันเคลื่อนทีก็เลยไม่เอามาทายวันนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้ว ประมาณนี้นะฮะ ลงคลิปวันนี้ มะรืนนี้มาดูก็เปลี่ยนแล้วก็เลยไม่รู้จะทายยังไงเพราะว่าท่านเดินเร็วเหลือเกินตรงนี้เขาเดินเป็นเดือนอย่างนี้ทายได้เดินเป็นปีทายได้นะครับ ก็สรุปเดี๋ยวมังกรยังไม่คุยเลย มังกรนี่ ก็คือพบความเสียหายมรณะ แต่จะไม่ทายเพราะอะไรเพราะเขาอยู่บ้านเขาเขาไม่ได้ไปสถิตที่อื่นก็คือความเสียหาย ไม่แพร่กระจายไปที่อื่น และไม่มีดาวใดมาอยู่ในภพนี้ณวันนี้คือเดินพ้นกันแล้วคือปีนี้ทั้งปี จะไม่มีดาวไหนยกเว้นดาวจันทร์อย่างเดียวที่มาสถิต ในช่วง2วันครึ่งเดือนหนึ่ง2วันครึ่งทีเดือนหนึ่ง2วันครึ่งทีนะครับนะฮะ ดาวจันทร์ก็คือการเงินนะฮะอาจจะเสียหายด้านการเงินเวลามาเดือนใน1เดือนต้องมาสถิตครั้งหนึ่ง ก็ประมาณ2วันครึ่ง ก็อาจจะเสียหายเรื่องการเงิน2วันครึ่งเท่านั้นเองในแต่ละเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งฉะนั้น ตรงนี้ก็ไม่ต้องทายเพราะว่า เขาอยู่บ้านเขาเขาอยู่ของเขาไม่มีใครไปกวนเขาเหตุการณ์ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะดาวเนี่ย ไม่เหมือนกับคลิปสมัยที่มกรากุมภามีนาเนี่ยที่ดาว ศุกร์ คือทุกดวงเลยก็ว่าได้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ อยู่แถวเนี้ยก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนานามึงก็ผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องทายนะถ้าไม่ต้องทายลับหลังอันนี้ก็ผ่านไปแล้ว เดือนนี้ก็นอกจากจันทร์แล้วก็ไม่มีดาวไหนในปีนี้ที่จะมาลงราศีมังกรแล้ว นะฮะต้องรอปีหน้านะครับ ก็เท่ากับว่า มรณะอยู่มรณะ ก็ปล่อยเขาไปไม่มีดาวไปจุดระเบิดเขาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาก็อยู่ของเขานั่นแหละอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ7ก็ไม่ต้องทายในช่วงนี้นะฮะดาวจรนะครับ ก็มี ให้ระวังก็คือให้ระวังคำพูด ให้ระวังเอกสารสัญญาจะเสียหายนะครับผมแต่อย่างไรเจ้าชะตาจะต้องได้ลาภผลอย่างแน่นอนเพราะว่า ทางภพเรือนได้ต้องได้นะครับได้น้อยก็ต้องได้อะทายได้อะก็ในเมื่อได้อะจะน้อยจะมากก็ทายได้ งานดีครับ สิ่งใหม่ๆที่ให้มาก็ดีนะฮะได้งานใหม่ๆ เจ้าชะตา จะได้มางานใหม่ๆ ได้ร่วมงานใหม่ๆก็ทายได้นี่ไอ้ตรงนี้เนี่ย ได้ร่วมงานใหม่ๆ ได้งานชิ้นใหม่ๆนะครับ ทำให้เกิดลาภผลซึ่งตรงนี้มาจากการงานเงินน่าจะมาจากการทำงานอะไรบางอย่างที่เจ้าชะตาทำเจ้าชะตาจะรู้เองแหละ เพราะท่านเองเท่านั้นที่จะรู้ดีกว่าใครฉันกำลังมีงานชิ้นนี้ก็จงรู้เลยว่างานชิ้นนี้ จะให้ลาภผลแก่ฉันนะครับต่อให้เป็นกาลี สองดวงนี้ดวงหนึ่งดวงใดเป็นกาลี ก็ยังต้องได้ลาภผลเพราะลาภผลเด่นเหลือเกินยังไงต้องได้ลาภผลแต่อาจจะได้น้อยถ้าเป็นกาลีก็ น้อยลงไปอีก แต่ก่อนจะได้อาจจะต้องแก้ไขปัญหาให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับแล้วถึงได้ลาภผลสรุปยังไงก็ต้องได้ลาภผล ถ้าไม่เป็นกาลี จะได้งานที่ดีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะฮะแต่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในที่นี้ก็คืออาจจะได้ 60% เพราะว่า พุธอยู่ตรงนี้เป็นลาภผลยังไงก็ได้แต่ ขัดธาตุเขาขัดกันนะฮะน้ำไปอยู่ในไฟเนี่ย ก็ต้อง ทอนลงไป แต่เอาเถอะ 60% ก็เอาแล้วชั่วโมงอย่างนี้ นะฮะไม่เต็มใบร้อยก็เอาเถอะเอา60ก็ยังดี 60ก็ได้แล้ว ใช้จ่ายได้แล้วหลังสงกรานต์ด้วย เล่นตัวไม่ได้หลังสงกรานต์ใช้ไปเยอะ ยังไงเท่าไหร่ก็เอานะครับก็ถือโดยรวมยังดีเนาะราศีมิถุน ถือว่าดีครับถือว่าดีโอเคนะครับถ้าชอบทายตามดาวก็ ช่วยกดแชร์ นะฮะกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยเนาะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม